สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนเกษตรช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ แต่ทำไมสวนแห่งนี้จึงปลูกผักได้งามจริงๆ จะมีวิธีอย่างไรวันนี้มาแนะนำนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะครับเทศกาลสงกรานต์หลายคนนะครับที่มาจากกรุงเทพหรือไปทำงาน ที่ตามจังหวัดต่างๆนะครับก็กลับไปทำมาหากินนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมเพื่อนเกษตร มาดูสวนผักที่ปลูกในช่วงหน้าร้อนกันนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากๆอุณหภูมิ สี่สิบ องศานะครับ แต่ว่าภายในสวน บริเวณสวนแห่งนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับมีความชื้นเย็นเป็นธรรมชาติ พืชผักก็ยังโตได้เป็นปกตินะครับผักคะน้า กวางตุ้งต้นหอมผักสลัดกะเพราโหระพา ก็ยังมีผลผลิตออกมาให้ขายทุกวัน นะครับมีรายได้ทุกวันพื้นที่ตรงนี้เตรียมดินไว้สำหรับ หว่านผักชีขายในช่วงหน้าร้อนในช่วงผักชีขาดตลาดนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับช่วงหน้าร้อนผักชีแพงมากๆนะครับ กิโลละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย บางทีอาจจะถึงสามร้อยบาทนะครับ ช่วงนี้ถ้าพี่น้องเกษตรท่านใดปลูกได้ให้รีบปลูกกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สวนกุยช่ายนะครับ สวนนี้ตัดขายได้ทุกวันนะครับส่งแม่ค้าขนมกุยช่าย กิโลละห้าสิบบาทมีรายได้ทุกวันนะครับ ในส่วนของผักกุยช่ายนะครับปลูกแล้ว มีรายได้ดีกว่าผักชนิดอื่นๆนะครับเพราะว่า ราคาไม่ตกและสามารถให้ผลผลิต ตลอดทั้งปีเคยลงคลิปไปแล้วท่านใดสนใจไปดูเป็นแนวทางได้นะครับ สาเหตุนะครับที่ทำให้ผักในสวนแห่งนี้โตงามได้ในช่วงหน้าร้อนนะครับก็เพราะว่า ระบบ สวนของที่นี่เป็นแบบธรรมชาติ นะครับมีความร่มรื่นร่มเย็นนะครับ เหมือนสมัยเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ มีบ่อน้ำธรรมชาติน้ำไม่แห้งนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีน้ำจากคลองไส้ไก่นะครับไหลไปตามร่องสวน ทำให้บริเวณรอบๆสวนมีความชื้น นะครับปลูกผักได้งามในช่วงหน้าร้อนนะครับปลูกผักได้หลากหลายชนิด จึงทำให้มีรายได้ตลอดปีนะครับ สวนเกษตรพื้นที่สองงานแห่งนี้นะครับ ทำมากว่าสิบปีแล้วนะครับมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำไม่ท่วมนะครับมีน้ำซับใต้ดินนะครับบริเวณรอบๆพื้นที่ ก็จะปลูกกล้วยปลูกไผ่ ปลูกพืชอย่างบอนนะครับเพื่อซับน้ำไว้ คลองไส้ไก่สวนนี้ตื้นมากนะครับ ลึกแค่ ห้าสิบ เซนแต่น้ำไม่แห้งนะครับ มีน้ำไหลวนเวียนอยู่ตลอดปีนะครับทำให้พืชผัก ในสวนงามได้นะครับ จึง มีผลผลิตออกมาทั้งปีนะครับสำหรับสวนแห่งนี้มีรายได้วันละ หกร้อย เจ็ดร้อย บาททุกวันนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะทำอาชีพเกษตร ปลูกพืชผักขายให้มีรายได้แบบถาวรยั่งยืนโดยที่ ไม่ต้องไปทำงานในกรุงเทพหรือตามต่างจังหวัดนะครับ ให้เริ่มทำตามแบบอย่างสวนนี้ได้เลยนะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ งานครึ่งงานก็พอนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน สองถึงสาม ปี ระบบสวนก็จะสมบูรณ์แบบมีพืชผักขายได้ตลอดทั้งปีนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ